ความฮือฮาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ พระอาทิตย์ทรงกรดนะคือพระอาทิตย์ทรงกรดเนี่ยผมบอกนะ ถ้างานพิธีสำคัญสำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอยู่สองอย่าง นะ คือนะฝนนะฝน กับนะลม ฝนลมแล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วถ้าเป็นงานพิธีสำคัญสำคัญเนี่ย วันธรรมดาไม่ค่อยเป็นแต่ถ้ามีพิธีเนี่ยส่วนใหญ่นะพระอาทิตย์จะทรงกฎสมัยเมื่อก่อนทางใต้นะครับงานจตุคามรามเทพเนี่ยที่หลวงหนุ่ยทำพิธีนะ ทรงกฎแทบทุกงานเลยนะพระอาทิตย์ทรงกฎแทบทุกงานเลยนะอย่างงานนี้เหมือนกันฮือฮาอัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกฎ พิธีเททองนำฤกษ์ท้าวเวสสุวรรณรวยเร็วพันล้านหลวงปู่เร็ววัดหนองโนพุทธนะทายาทพุทธาคมของหลวงปู่ยาท่านสวนนะครับ วันที่8พฤษภาคมพ.ศ. 2565 วัดหนองโนจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธีเททองนำฤกษ์ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยเร็วพันล้านหลวงปู่เร็ว พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดหนองโนอุบลราชธานีทายาทพุทธาคมหลวงปู่ยาท่านสวนวัดนาอุดม ในขณะนั้นเนี่ย ที่ประกอบพิธีเททองได้เกิดสิ่งอัศจรรย์นะครับพระอาทิตย์ทรงกฎซึ่งเป็น นะฤกษ์ที่ดีเป็นมงคลแก่ผู้ที่สนใจสั่งจองเหรียญนี้นะครับ นะเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะสวยทีเดียวนะครับรวยเร็วพันล้านนะชื่อดีนะ ชื่อดีนะรวยเร็วเร็วนี่ก็น่าจะเป็นนะหลวงปู่เร็วนะครับนะรวยนี่ก็คือว่าอยากจะให้คนที่นำบูชาแล้วได้มั่งมีรวยเร็วพันล้านนะครับชื่อรุ่นเขานะเนื้อทองคำเนี่ยน้ำหนักประมาณ22กรัมกว่าสร้างตามจองไม่เกิน9เหรียญ เนื้อเงินผิวเดิมนำฤกษ์29เหรียญเนื้อเงินลงยานำฤกษ์168เหรียญนี่หลายคนสงสัยว่าทำไมเวลาเขาทำนะทำเหรียญหรือทำอะไรทำไมเขาต้องใช้168 168เป็นเลขมงคลที่ชาวต่างประเทศนะ ชาวไต้หวันชาวจีนฮ่องกงเขาชอบมาก168นะ ก็เป็นเลขมงคลนะครับ168แล้วก็ เนื้อชนวน นะเนื้อมหาชนวนนำฤกษ์ สร้าง999เหรียญเนื้อสำริดดำลงยาสีเขียวสร้าง599เหรียญเนื้อสำริดดำลงยาสีแดง599เหรียญเนื้อสำริดดำลงยาสีน้ำเงินสร้าง599เหรียญเนื้อทองแดงธรรมชาติลงยาสร้าง999เหรียญ เนื้อ ทองแดงธรรมชาติลงยาเขียวสร้าง999เหรียญนะครับเนื้อทองแดงธรรมชาติลงยาน้ำเงินสร้าง999เหรียญเนื้อทองแดงเถื่อน ลงยาสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินชุดกรรมการ3เหรียญสร้าง599ชุดสั่งจองชุดละ599บาทเนื้อมหาชนวนช่อ19องค์29ช่อ นะช่อเนี่ยเป็นยังไงช่อก็คือว่า มีพระนะมีพระ19องค์นะ19องค์ก็เป็นช่อแบบเนี้ยนะฮะบางคนชอบเป็นช่อเพราะว่า เอาไปวางที่หิ้งเนี่ย นะหรือโต๊ะหมู่จะสวยนะแต่ว่า ต้องวางให้มีน้ำหนักก็คือ2ช่อแต่ถ้าวางช่อเดียวก็ได้ฮะไม่เป็นปัญหาหรอก นะเราจะบูชาช่อเดียวก็ได้แต่บางคนเนี่ยชอบ2ช่อเพราะว่าโต๊ะหมู่บูชานะถ้าวาง2ช่อก็จะได้ความเท่าเทียม นะประมาณอย่างนั้นนะถ้าช่อเดียวก็19องค์ถ้า2ช่อก็คูณเข้าไปแล้วกันนะครับนะนี่นะครับก็เป็นเนื้อมหาชนวนแบบช่อเทนำเลิกที่วัด หนองโนวันที่8เนี่ยฮะนาเทแล้วนะครับหลวงปู่เร็วอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยววันเสาร์5มิถุนายนหลังเสร็จพิธีรับวัตถุมงคล ที่สั่งจองเปิดจองตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่27พฤษภาคมนะถ้าใครอยากจะจองนะครับเป็นเหรียญหล่อ นะเป็นเหรียญหล่อนะหล่อโบราณแบบนี้ฮะ นะงานหล่อกับงานปั๊มเนี่ยผมบอกนะครับว่าถ้าคนชื่นชอบงานหล่อเนี่ยนะผมไม่มีงานนะผมไม่มีตัวอย่างงานหล่อให้ดูนะงานหล่อเนี่ยจะเป็นงานที่ เวลาที่เขาทำออกมาจะคมนะขึ้นชัดมากแต่ว่างานหล่อเนี่ยจะค่อนข้างจะมีน้ำหนัก นะเพราะเหรียญหล่อเนี่ยหล่อโบราณอะไรเนี่ยนะค่อนข้างจะหนาและมีน้ำหนักเวลาที่แขวน นะเวลาที่แขวนเนี่ยก็จะหนักหน่อย นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับท่านรู้ไหมว่าเหรียญหล่อเนี่ย นานวันเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะ งานหล่อโบราณเนี่ยยิ่งนานวันนะครับเขาก็ยังนิยมกันอยู่ นะส่วนเหรียญปั๊มก็เป็นบางรุ่น นะบางรุ่นนะก็นิยมบางรุ่นก็ไม่นิยมเพราะว่าสร้างกันเยอะก็ขึ้นอยู่ว่านะรุ่นไหนจะมีประสบการณ์ให้ได้พูดถึงนะครับแต่เหรียญหล่อรุ่นนี้เนี่ยผมบอกนะเขาเก็บรายละเอียดได้ดีฮะ นะ ก็สวยดีนะสวยดีนะครับเหรียญหล่อรุ่นนี้พระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะครับ นะเร็วๆนี้นะครับเขาจะเปิดจอง เหรียญพรหมเวทนะพรหมเวทคืออะไรครับพรหมเวทก็คือนะพระพรหม แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะเป็นการออกแบบนะอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับพรหมเวทนะพรหมเวท หลวงปู่นินวรลาโภวัดสว่างอารมณ์อยู่ชลบุรีครับนะเหรียญหลวงปู่นินเดี๋ยวรอนะครับผมเชื่อว่าลูกศิษย์หลายคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลหลวงปู่นินรออยู่นะครับ นะหลวงปู่นินวรลาโภพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของชลบุรีจะเปิดจองเหรียญพรหมเวท นะเขาบอกอย่างนี้ฮะมีคนคาดการณ์แล้วผมไปคุยกับพระเกจิไปคุยกับใครต่อใครเขาบอกอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่า ถ้า ท้าวเวสสุวรรณกระแสเบาบางลงเนี่ยพระพรหมจะมาเขาพูดอย่างนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยหลายเกจิ ก็มีเหรียญนะเหรียญพรหมนะเข้ามา นะมาผสมผสานกับท้าวเวสนะฮะเป็นพรหมเวทอย่างนี้ที่เขาทำนะครับนะเขาออกแบบออกมาแล้วผมดูแล้วก็แบบก็ลงตัวนะ ใครที่สนใจเตรียมสั่งจองพรหมเวท เหรียญหลวงปู่นินวรลาโภพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดสว่างอารมณ์ชลบุรี ก่อนหน้านั้นท่านไปพำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนาราม อยู่ชลบุรีเหมือนกันนะสำนักสงฆ์แห่งนี้ที่ท่านไปอยู่ที่นี่ เพราะว่าอาจารย์น้อยเนี่ยได้นิมนต์ท่านไปอยู่ เพื่อไปเป็นประธานในการหาทุนสร้างโบสถ์แล้วก็อยากจะให้ท่านพักผ่อน นะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยนะดูแลกันอย่างดีแล้วพักผ่อนได้นะก็เลยนะชวนท่านไปให้เปลี่ยนที่หน่อยนะครับนะหลวงปู่นินวรลาโภนะเดี๋ยววัตถุมงคลออกมาน่าสนใจนะครับ เตรียม นะเตรียมได้เลยสำหรับคนที่สนใจ นะแล้วก็โอ้โหตอนนี้ กระแสแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ซะแล้วฮะ นะพระเกจิสองรูปนี้นะครับ แล้ววันที่15จะโคจรไปเจอกัน นะเจอกันนะเกจิกระแสโคจรไปเจอกันนะครับ3ลูกที่จะไปเจอกันนะครับหลวงพ่อเหิน หลวงพ่อเหินเพชรบูรณ์ นะครับหลวงพ่อเจี๊ยบ วัดประชาโคสิตาราม แล้วก็พระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือ อ่างทอง3องค์นี้จะไปเสกวัตถุมงคลพร้อมหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่วัดหลวงพ่อรวยวันที่15วัดมาตาพุทธหลวงพ่อจรตั้งแต่หายจากอาการอาพาธดีขึ้นยังไม่เคยออกเสกวัตถุมงคลที่ไหนเลย ที่นี่เป็นที่แรกนะที่แรกที่หลวงพ่อจรจะไปนะครับวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองวันที่15เจอกันนะครับ แล้ว ผมก็จะไปถ่ายทอดสดด้วยนะไปถ่ายทอดสดด้วยนะส่วน หลวง พ่อเจี๊ยบตอนนี้โอ้โหคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่วัดนะ ไปกันเยอะนะครับไปบูชาเบี้ยแก้ที่หลวงพ่อเจี๊ยบใช้คำว่าเปลี่ยน นะเปลี่ยนก็คือบูชานั่นแหละนะหลวงพ่อเจี๊ยบใช้คำว่ามีคนมาเปลี่ยนกันเยอะนะท่านเล่าให้ฟังนะครับท่านบอกว่าตอนนี้มีคนมาเปลี่ยนเบี้ยแก้กันเยอะ เปลี่ยนก็คือมาบูชาเบี้ยแก้กันเยอะ นะการบูชาเบี้ยแก้ ก็มีปัจจัยไปทำนุบำรุงไปนะซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆภายในวัด ตอนนี้นะพระอาจารย์เจี๊ยบท่านก็นะก็สบายใจมากขึ้นที่มีนะมีปัจจัย เพราะตอนก่อนที่ Kampeenews จะเข้าไปเนี่ยท่านบอกว่ายังคิดอยู่เลยว่าจะหา เงินหาปัจจัยที่ไหนนะมาทำศาลาการประเรียนทำกุฏิ นะถมดินไม่รู้จะไปเอาที่ไหนอย่างไรแต่พอได้ มีการบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ ปรากฏว่ามีผู้คนไปบูชาเบี้ยแก้ทำให้ท่านมีปัจจัยไปถมดิน นะไปบูรณะเสนาสนะต่างๆมีคนไปบูชาเยอะนะเบี้ยแก้แล้วก็ล่าสุดนะท่านปลุกเสก ตะกรุดใบลานเนี่ยครับนะตะกรุดใบลานนะนี่ นะผมเอามาให้ท่านดูด้วยนะตะกรุดใบลานของหลวงพ่อเจี๊ยบ เสกในอุโบสถของวัด ประชาโคสิตารามเนี่ยครับนะตะกรุดใบลานแต่เขาไม่ได้ใส่ นะไม่ได้ใส่ นะหลอดนะครับไม่ได้ใส่หลอดแต่ว่าเขามีนะมีรัดไว้แบบนี้นะครับตอนที่ผมเอามาเนี่ย นะเป็นที่น่าแปลกใจคือว่า ท่านเชื่อไหมว่าใบลานเนี่ยตอนที่ผมเอามาเป็นใบลานแห้งนะแห้งมากเลยนะแต่ว่า ผมใส่กระเป๋า นะใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ท่านเชื่อไหม น้ำเต็มเลยฮะ น้ำแฉะเลยครับเนี่ยแฉะหมดเลย3อันเนี่ย นะเปียกชุ่มเลยทั้ง3อันเลย ทั้งที่เป็นตะกรุดนะใบลานแห้งนะ ใบลานแห้งนะผมใส่ไว้ในถุงพลาสติกแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าซึ่งไม่มีการโดนน้ำใดๆทั้งสิ้นนะผมสะพายเนี่ยแล้วอากาศก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาแต่ปรากฏว่าใบลานเนี่ยเปียกชุ่มเลยฮะทั้ง3อันเลยนี่เพิ่งแห้ง นะเพิ่งแห้งเป็นเรื่องที่แปลกฮะ นี่ใบลานเพิ่งแห้งนะครับนะปกติก็เป็นใบลานแห้งๆแบบเนี้ย นี่ไปบูชาได้ที่วัดนะฮะ วัดประชาโคสิตารามอยู่ที่ปลายโพงพาง อัมพวา สมุทรสงคราม นี่ ถ้าไปที่นั่นเนี่ยผมแนะนำนะครับแนะนำให้ไปที่ นะ วัดจุฬามณีนะครับแล้วก็วัดประดู่นะอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับนะวัดจุฬามณีวัดประดู่ไปได้3วัดเลย ไปได้3วัดแล้ว3วัดเนี่ย นะไปแหมไปแล้วสบายใจอ่ะ3เกจิอ่ะนะวัด จุฬามณีนะครับพระอาจารย์อิฐนะนี่ท่านเก่งนะพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี นะวัดประดู่นะพระมหาสุรศักดิ์ นะเก่งนะฮะองค์นี้ก็เก่งพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่พระอารามหลวงพระมหาสุรศักดิ์นี่เป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะ เป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะ แล้วก็มีเนี่ยนะวัดประชาโคสิตารามนะหลวงพ่อเจี๊ยบไป3องค์นี้สบายเลย นะสบายไปนะฮะไปนะไปกราบขอพรแล้ว พระมหาสุรศักดิ์เนี่ยท่านเขียนอักขระยันต์สวยมาก นะเขียนอักขระยันต์สวยมากนะครับลองไปดูนะครับนะไปบูชาวัตถุมงคลที่วัดประชาโคสิตาราม ปลายโพงพางสมุทรสงครามนะครับโอ้ของกินเยอะแถวนั้น นั้นผมไปเนี่ยนะครับไปจังหวัดไหนไม่รู้อ่ะมาบางจังหวัดลำบากฮะ หาที่พักก็ยากของกินก็ยาก แต่ถ้าไปสมุทรสงครามสมุทรสาครโอ้โห นะที่พักก็หาง่ายของกินก็หาง่าย ทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะ แล้ววัดวารามต่างๆสถานท่องแดนธรรมเยอะมากเลย นะสมุทรสงครามสมุทรสาครเยอะจริงๆนะก็ถ้าท่านมีโอกาสก็ไปนะครับนะไปแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยทางเขาก็ทำดีขึ้นแล้วนะแต่ยังไม่เสร็จ ที่เขาว่าทางเจ็ดชั่วโคตรหรืออะไรเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้พูดเองนะต้องขอโทษนะผมไม่ได้พูดเองนะมีคนอื่นเขาพูดบอกสร้างเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยผมไม่ได้พูดนะขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้พูดนะเขาพูดมาผมก็เอามาสื่อสารให้ฟัง <laughs> นะอีกองค์นะอีกองค์หนึ่งนะวันที่29มีเสกวัตถุมงคลนะครับนะองค์นี้ นะท่านไม่ต้องรู้จักชื่อนะถ้าท่านไม่รู้จักชื่อนะท่านดูรูปเอา นี่ นะบางคนบอกว่านี่ท่านให้ผมมานะท่านให้ผมมาท่านบอกว่าเนี่ยเอาไปพกไว้ท่านนึกชื่อไม่ออกก็ดูรูปเอา นะครับนี่หลวงพ่อนะหลวงพ่อสุ่มหรือหลวงตาสุ่มฮะนะหลวงตาสุ่มอันนี้เป็นสุ่มไก่ฮะนะสุ่มไก่ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยนะเป็นสุ่มไก่ท่านบอกว่าท่านนึกชื่อท่านไม่ออกเพราะบางทีมันนึกไม่ออกเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมบอกจริงๆบางทีก็น็อกกลางอากาศลืมเหมือนกันนะบางทีคนถามเข้ามาว่าเกจิชื่ออะไรเลยนะบางทีมันน็อกไปเลยนึกไม่ออก นั่นนึกยังไงก็นึกไม่ออกอะฮะแต่ถ้าได้เห็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องเห็นชื่อนะเห็นอย่างนี้รู้แล้วว่าหลวงตาสุ่ม นะหลวงตาสุ่มสิรินทโรวัดหนองว่า อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา องค์นี้เมตตามาก เมตตาจริงๆนะไปเนี่ยแล้วท่าน ก็ยึดคำสอนของท่านนะ คำสอนของท่านท่านจะติดไว้หมดเลยท่านจะบอกไว้เหมือนเป็นคาถา คำสอนของท่านก็คืออารมณ์ดีมีแต่ได้ อารมณ์ร้ายมีแต่เสีย อารมณ์ดีมีแต่เฮง อารมณ์เซ็งมีแต่ซวยฮะ นี่คือนะนี่คือคำสอนของหลวงตาสุ่มนะครับ นะหลวงตาสุ่ม นี่ครับ เดี๋ยววันที่ 29นะ Kampeenews จะไปถ่ายทอดสดพิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุ่มหรือหลวงตาสุ่มด้วยนะครับถ้ามีโอกาสไปท่านอยู่ที่ นะอยู่ที่นครราชสีมา นะนครราชสีมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า โอ้โหเกจิเยอะมาก เกจิเยอะมาก แล้วอีกองค์หนึ่งอ่ะที่มีปัญหาเนี่ยผมบอกนะครับว่าท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ วัดเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรปรากฏว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวฮะ มีพระลูกวัดไปมีเรื่องมีราวเขาหน่อยนะปรากฏว่าเขาไปลุยถึงวัดเลยแล้วก็วัดก็เลยชื่อออกมาไปติดในทางที่ไม่ค่อยดีฮะน่าเสียดายจริงๆเขาสร้างความน่าเชื่อถือสร้างอะไรมาตั้งนานนะครับ หลวงพ่อจอยวัดโนนไทยฮะหลวงพ่อจอยเนี่ยนะครับเป็นศิษย์เอาเข้าจริงๆนะเป็นศิษย์ที่หลวงพ่อคูณท่านเมตตามากองค์หนึ่งเลยนะหลวงพ่อจอยเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาคาดการเขาบอกว่าถ้าหลวงพ่อคูณเป็นอะไรไปหลวงพ่อจอยเนี่ยขึ้นแน่ หลวงพ่อจอยดังมาแทนแน่ เขาคาดการกันอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อจอยนี่ท่านเก่งฮะ พ่อจอยโนนไทยเนี่ย ดังมานานแล้วองค์นี้นี่ถือว่าสุดยอดมากๆปรากฏว่าคนไม่รู้จักเนี่ยมารู้เอาตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเป็นรู้ในเรื่องของความเสียหายเนี่ยผมโอ้นะฮะฝ่าเขาจะสร้างวัดนะฝ่าจะสร้างวัดสร้างบารมีอะไรขึ้นมาได้ไปโดนนะมันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนผ้าขาวอ่ะสีตกใส่อ่ะมันเหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ นะเหมือนผ้าขาวเปื้อนอ่ะเพราะปกติเนี่ยวัดเขาเป็นผ้าขาวเลยนะ ผ้าขาวจริงๆนี่ชาวบ้านเขาถึงไม่ยอมไง ชาวบ้านเขาถึงไม่ยอมเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ กลายเป็นว่านะวัดมาเสียชื่อ นะวัด มาแปะเปื้อนนะถึงจะเป็นนะเป็นเรื่องราวที่ไม่ถึง นะไม่ถึงตัวไม่ถึงอะไรแต่ว่า มันเป็นข่าวแล้วคนเข้าใจผิดอ่ะ นะหลวงพ่อจอยท่านดีมากนะผมยังเคยนะท่านไปเสกวัตถุมงคลนานแล้ว ผมขับรถตามรถของท่านนะผมจะดูเลขทะเบียน <laughs> ขับรถตามเลยรถท่านเนี่ยดูเลขทะเบียนหลวงพ่อจอย นะองค์นี้นะองค์นี้เนี่ยนะครับหลวงพ่อคูณสมัยนั้นเนี่ย นะหลวงพ่อคูณนี่ท่านเมตตานะหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยมากเลยนะครับ นะ ผมคิดว่าท่านนะ เดี๋ยวก็คงจะมาชื่อเสียงก็คงจะดังไปไปมามานี่มีเรื่องไปแปะเปื้อนนะวัดของท่านซะแล้ว นะวัดโนนไทยนะผ้าขาว นะผ้าขาวโดนแปะเปื้อนนะครับแม่นะเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆ